พรมพรม หก ดี แบบเต็มคันอ่าตัวนี้ใส่พรม หก ดี แบบเต็มคันเดี๋ยว ช่างกำลังทำความสะอาดภายในเนาะก่อนก่อนจะติดตั้งพรมเราต้องทำความสะอาดพื้นภายในให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะติดตั้งพรม หก ดี แบบเต็มคัน พามาดูดิ จะเป็นแบบนี้เป็นหนังเป็นหนัง พี วี ซี แบบนี้ หก ดี สวยสวยงามเนาะได้ลายได้ได้แดง ได้แดงหนังดำแล้วก็ เดี๋ยวใส่ ใส่แผ่นปิดแผ่นแผ่นปิดที่วางเท้าอันนี้เขาเรียกว่าแผ่นปิดที่วางเท้าเนาะ พอดีช่างไปดูรถพี่เขาแล้วมันอ่า ใส่ของเยอะแล้วของมัน มันตกตรงร่องร่องร่องหลังหลังเบาะแถวสองอะเนาะของรถเรามันจะเป็นร่องเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ตัวนี้เข้าไปนะ นี่พื้นมันจะเรียบจะวางของอะไรได้ง่ายนะพื้นมันจะเรียบวางของอะไรได้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นงานของพี่โจเบาะซิ่งเนาะพี่โจทำมานะครับอันนี้งานพี่โจทำมาเป็น อ่าไฟเบอร์ไฟเบอร์แล้วก็หุ้มหนังนะครับตัวนี้แข็งแรงทนทานรับน้ำหนักได้ดีนะครับ ก็จริงๆก็ ถาม สั่งกับพี่โจได้นะหรือว่าถ้าใครไม่รู้จักก็ทักถามมามาสั่งกับช่างได้ตัวนี้เดี๋ยวใส่ให้ดูเดี๋ยวใส่ให้ดูเดี๋ยวพาไปรีวิวให้ดู